นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ความดีอันคนดีทำง่าย พุทธศาสนสุภาษิตว่า สุกะรัง สาธุนา สาธุ ความดีคือการกระทำที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น บุคคลที่เป็นคนดีจะทำความดีอยู่เป็นประจำ สามารถทำความดีได้โดยง่าย ฉะนั้นในโอกาสวันวิสาขปุรณมีเวียนมาถึง ชาวพุทธพึงน้อมทำดีเป็นพุทธบูชา วิสาขบูชาจันทราผ่อง แสงธรรมส่องทั่วโลกาศรัทธาหนุน เพ็ญเดือนหกร่มเย็นบำเพ็ญบุญ ชีพอบอุ่นน้อมนำเร่งทำดี วิสาขปุรณมีบูชา แปลว่า การบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ วิสาขบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนหก อันเป็นอภิลักขิตกาลสำคัญทางพระพุทธศาสนา ได้เวียนมาถึงอีกวาระหนึ่ง ซึ่งปกติวันวิสาขบูชาตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ตามปฏิทินจันทรคติของไทย แต่หากปีใดเป็นปีอธิกมาสคือมีเดือน 8 สองหน ก็เลื่อนไปเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 นั่นเอง วันนี้เรามาทบทวนถึงความสำคัญกันอีกสักครั้งค่ะ ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน ตามเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่งกว่าสิ่งไหน เพ็ญเดือนหกไม่ผกผันหันเหไป ศาสดาพุทธาไทยในโลกา วันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันที่เกิด3เหตุการณ์อัศจรรย์ที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวียนมาบรรจบกันในวันเพ็ญเดือนหก เป็นวันคล้ายวันที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ซึ่งต่อมาได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงกอบไปด้วย พระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ พระมหากรุณาธิคุณ จวบจนทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานในวาระสุดท้าย ทำให้พระพุทธศาสนาได้บังเกิดและสืบต่อมาอย่างมั่นคงจนถึงปัจจุบัน ชาวพุทธทั่วโลกจึงให้ความสำคัญกับวันวิสาขบูชา องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันสำคัญของโลก และกำหนดให้เป็นวันหยุดของสหประชาชาติอีกด้วย เมื่อโอกาสวันวิสาขบูชาเวียนมาถึง ชาวพุทธทั้งหลายพึงร่วมกันปฏิบัติธรรม สร้างบุญ สร้างกุศลความดี เป็นพุทธบูชา โดยนำหลักธรรมมาปฏิบัติทำความดีได้มากมาย และในโอกาสนี้ดิฉันขอนำเอาหลักธรรมเรื่อง ความกตัญญู อริยสัจสี่ และความไม่ประมาท มาอธิบายขยายความพอเข้าใจดังนี้ค่ะ 1. หลักธรรมเรื่องความกตัญญู คือความรู้อุปการะคุณที่มีผู้ทำไว้ก่อน เป็นคุณธรรมคู่กับความกตเวที คือการตอบแทนอุปการะคุณที่มีผู้อื่นทำไว้นั่นเอง ความกตัญญูจะเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นบุพการีในฐานะที่ทรงสถาปนาพระพุทธศาสนา ชาวพุทธรู้พระคุณอันนี้จึงตอบแทนด้วยอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา กล่าวคือการจัดกิจกรรมในวันวิสาขบูชา เป็นส่วนหนึ่งที่ชาวพุทธแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ ด้วยการทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้อยู่สืบไป 2. หลักธรรมเรื่องอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ในวันวิสาขบูชา ประกอบด้วย 1. ทุกข์ คือปัญหาของชีวิต สภาวะที่ทนได้ยาก ซึ่งทุกขั้นพื้นฐานคือการเกิด การแก่ การเจ็บ และการตาย ล้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ 2. สมุทัย คือต้นเหตุของปัญหาหรือสาเหตุของการเกิดทุกข์ และสาเหตุส่วนใหญ่ของปัญหาเกิดจากตัณหา อันได้แก่ความอยากได้ต่างๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด 3. นิโรธ คือความดับทุกข์ เป็นสภาพที่ความทุกข์หมดไป เพราะสามารถดับกิเลส ตัณหา อุปทานออกไปได้ 4. มรรค คือหนทางที่นำไปสู่การดับทุกข์ เป็นการปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหา มี 8 ประการได้แก่ ความเห็นชอบ ดำริชอบ วาจาชอบ กระทำชอบ เลี้ยงชีพชอบ พยายามชอบ ละลึกชอบ ตั้งจิตมั่นชอบ 3. หลักธรรมเรื่องความไม่ประมาท คือการมีสติอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอะไร พูดอะไร คิดอะไร ล้วนต้องใช้สติ เพราะสติคือการระลึกได้อยู่เสมอ หลักธรรมเรื่องความไม่ประมาทนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ก่อนพระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน โดยกล่าวเป็นปัจฉิมวาจาว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายล้วนมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงทำหน้าที่ให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทเถิด ดังนั้นเมื่อวิสาขบูรณมีเวียนมาถึง ชาวพุทธทั่วโลกพึงน้อมนำทำความดีเป็นพุทธบูชา ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ จนสามารถดำรงชีวิตให้เกิดความสงบสุขได้โดยแท้จริงทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อวิสาขบูชาเวียนมาถึง ชาวพุทธพึงเลื่อมใสในศาสนา ร่วมทำบุญสร้างกุศลตามศรัทธา ปฏิบัติตามธรรมาพุทธาจารย์ ละเว้นบาปกระทำดีที่แม่นมั่น ร่วมสร้างสรรค์ให้ยืนยงคงสมาน น้อมนบแด่พุทธองค์ผู้ทรงญาณ ร่วมทำบุญสุนทานทุกท่านเทอญ ดังพุทธศาสนสุภาษิตว่า ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข